ยาฮ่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 า มาแล้ว
อะไร
บริษัทรถเช่า ขวัญใจรถสไลด์ทั้งหลาย มาอยู่ที่นี่แล้ว ที่ไอเสมรถซิ่ง รถ MG เกือบ30 คันอยู่ที่นี่
โอ
โอ้
้
ย นะอยากฟังที่ไปที่มาที่มาที่ไปไหม
อยากเลย ครับ
นะนี่คือเป็นรถ MG ทั้งกระบะ แล้วก็เป็นรถเก๋ง
เกรง
นะ MG ทั้งหมดเกือบ30 คัน
ครับ
นะไอเสียมเจ้าคือซื้อโพดซื้อโพด <laughs> นะเรียกว่าไอ้เหมาเข่งมานะซึ่งบริษัทรถเช่านะด้วยพิษเศรษฐกิจปิดตัวลง
อืม
นะรถพวกนี้เป็นรถเช่าของบริษัทรถเช่านำเที่ยวทั้งหมดเลย
ครับ
บริษัทรถเช่านำเที่ยวช่วงโควิด นะลูกค้าก็ห่าง <laughs> บ่มีคนมาเที่ยว ปิดกิจการ ปิดกิจการลงนะเรียบร้อยรถไปไม่ไหวก็ต้องขายทอดตลาด
อืม
นะวันนี้นะไอ้มาเปิดปูแบ่งปัน
อืม
นะไอ้30 คันนี้ยังแบ่งปัน <laughs> แบ่งปันแบ่งปันไอ้
เรียกว่ากุศลทำสังฆทาน
ไม่บอกว่าแบ่งปันไม่ได้FC ช่วยไอ้ซื้อเลยเถอะ <laughs> มันเยอะเกิน
ชักจะเยอะเกินไปแล้ว
จะขอเขาซื้อ3 คันเขาก็ไม่ขายให้ จะขอเขาซื้อ5 คันเขาก็ไม่ขายให้ นะเขาบอกว่าถ้าจะซื้อก็ต้องซื้อหมดเลย
อ่า
ถ้าไม่ซื้อหมดเขาก็จะเข้าร้านประมูล
อืม
นะ ก็นอนคิด ตีนไก่หน้าผากอยู่อาทิตย์หนึ่ง <laughs> ก็เลยเอามาเกือบ30
อืม
คัน <laughs> นะใจนี้ก็กลัวขายไม่ได้ นะแต่อีกใจหนึ่งเอ้ย FC เราเยอะอยู่นะ เราก็ไม่จำเป็นต้องขายแพงอะไรมากมายนะบอกความจริงที่เป็นที่มาว่ารถเป็นที่ไหนใครรับได้ก็ซื้อใครรับไม่ได้ก็โยนทิ้ง
เออ ครับ ครับ
<laughs> โอเคไหม
โอเค
นะเอาเข้าเรื่องสาระ
เออ
นะเพราะว่า
3 นาทีแล้ว
<laughs> นะนี่เป็นรถกระบะ MG ไม่เป็นรถ4ประตูเกียร์ออโต้
ครับ อ่า
นะแล้วก็รถเก๋งเป็นตัว Z อะไรนะ
ZS กับ
ZS
เดินไปดูก็ได้พี่
นะ พวกนี้รถบริษัทนำเที่ยวพาฝรั่งเที่ยวขนกระเป๋านะรถแล่นแค่
อ่า ครับ
20,000 โล 30,000 โลครับเกือบ30
ครับ
คัน
อืม
นะนี่4ประตูเกียร์ออโต้ออกใหม่ป้ายแดง 800,000 900,000 นี่คือราคารถป้ายแดงนะ
อืม ครับผม
แต่วันนี้มือสอง ราคาเหลือครึ่งหนึ่ง 50%
รถคักรถแน่เถอะไอ้
ฮะ
รถคักรถแน่เถอะ
ไม่ลดยังไงเหรอรถเกือบ30 คัน จะขายคันละ600,000ก็กลัวมัน
ไม่ได้ขาย
ขายอยู่3 ปีกว่าจะหมดรถ30 คันนี้ ก็เลยเอาไปเร็วดีกว่าก็เลยบอกที่เป็นที่ไปที่มา
อืม
รถเช่าไม่ได้หมายความว่ารถไม่ดี
อืม
รถเช่ามันมีหลายอย่าง รถเช่าขับปี2ปีแล้ว ปล่อยยึดไม่ไหวแต่รถเช่าขับจนรถพังไม่วิ่งเป็นล้านอันนั้นไม่น่าซื้อแต่รถนี่รถเช่าธุรกิจเขาปิดตัวลง
อืม อืม ครับ
รถวิ่งไม่น้อยเท่านั้นเลย
ไม่70,000 60,000
ไม่ 20,000 30,000 40,000 50,000 60,000และที่สำคัญ4ประตูเกียร์ออโต้
อ่า ครับ
ถามว่ารุ่นนี้ข้อด้อยเขาคืออะไร
ครับ
นะไอ้เสมเอามาแล้วมันจะขายได้เหรอ
ด้อยยังไง อืม
นะต้องบอกก่อนว่ารุ่นนี้ เป็นรุ่นแม่ยก รุ่นอะไรลิเก
รุ่นอะไร
รุ่นลิเก
เออ
รถรุ่นลิเกครับ
ทำไมเป็นอย่างนั้นพี่
ฮะ
ทำไมว่าอย่างนั้น
ขวัญใจแม่ยก อะไรขวัญใจแม่ยกนะ
อะไรความใจแม่ยก
ขวัญใจรถสไลด์ทั้งหลาย
นี่คือข้อด้อยของเขา
นี่คือข้อด้อยของเขาหลายคนจะถามว่า
อืม
นะมันมีเหตุผลต่างๆนานาบางคนไม่ชอบก็โอ้ย
อืม
ขวัญใจรถสไลด์ออกไปพี่ถ้าซื้อรถรุ่นนี้
อืม
แถมรถสไลด์ด้วยนะ1 ปี แถมมีรถอีกคันหนึ่งเพื่อสไลด์ด้วยโอ้โห
อืม
ถ้าแถมรถสไลด์ด้วยพี่ซื้อคันอื่นไปเลย
<laughs>
นะก็ มีทั้งคนชอบและก็ไม่ชอบแต่ถามคนที่ไม่ชอบเขาเคยใช้ไหม
อืม ครับ ก็ไม่เคย
ไม่เคย
เออ
นะก็จะเป็นอย่างนั้นครับพี่น้องนะแต่ว่ามันมีเค้ารางความเป็นจริงไหมก็ มี
นิดหน่อย
ไม่งั้นเขาก็
ไม่พูด
ไม่พูดนะถามว่ามันก็อยู่ที่คนดูแลรักษาด้วยอีกปัจจัยหนึ่งนะ
ใช่ครับ
แล้วแต่ท่านผู้ชมตัดสินใจนี่
อืม
ZS
อืม
นะป้ายแดง 700,000 800,000
ล้านกว่าบาทนะครับเนี่ย
ล้านกว่าว่ะบางคันล้านกว่าว่ะ
ล้าน ใช่
แต่วันนี้เหลือเท่าไหร่นะ300,000 กว่า
500,000
ก็คือลดราคาไป 50% น่ะเมื่อกี้ได้เช็คราคาดูแล้วนะบางคันตัวท็อปล้านกว่าบางคันตัวท็อปก็ไม่ถึงล้าน
50% ใช่ครับ ใช่ไม่ถึงล้านประมาณ700,000 800,000
นะเอาง่ายๆ ราคา
ครับ
50% รถพวกนี้อ้ายชี้ที่ไปที่มาอย่างชัดเจนเป็นรถบริษัทเช่ารถซึ่งเขาปิดตัวลงจากโควิดไม่มีคนนำเที่ยว
อืม เช่า อืม
ก็เลยต้องปิดตัวลงแต่รถการใช้งานแค่ปี2ปี3ปีแล้วเลขไมล์น้อยๆทั้งนั้น
อืม ครับผม
โมเมนต์มาอ้ายเลขไมล์แลนล้านกว่าทุกคันแล้ว
ที่สำคัญรับประกัน service เข้าศูนย์ถึงปี 2027
นะอันนี้
สามารถเข้าศูนย์ได้เลย
นะสีขาวไอ้สีขาวหมดแล้วปะ
นี่อีก ครับนู่นไงสีขาว
สีขาวเดียวคันเดียวเหรอ
อ่า
แสดงว่าสีขาวขายออกไป
ใช่ครับ ขายดีใช่ครับ
4-5 คันแล้ว นะนี่เป็นกระบะเกียร์ออโต้ นะ ป้ายแดง 800,000 แต่วันนี้ฮะลดลง
อืม
50% จากป้ายแดงเหลือ 400,000 กว่าคุ้มไม่คุ้ม
คุ้ม
คุ้มไม่คุ้ม
คุ้ม
อยู่ที่คนซื้อ
อืม
โอเคไหม
ครับแต่ถ้าสำหรับพี่พี่มองว่าคุ้มนะ คุ้มนะ
บอกว่าคุ้มได้เกียร์ออโต้
ครับ
ได้รถปี
ใช่
2020 และที่สำคัญค่างวดแค่ 5,000 ปีแรก
ครับผม
และที่สำคัญ
ครับ
ไม่มีเครดิตก็ฟรีดาว
อืม
มีประวัติก็ฟรีดาวรับเงินสดก็ฟรีดาวไม่มีประกันสังคมก็ฟรีดาว
อืม อืม
บัตรประชาชนใบเดียวเพราะอะไร
ครับ
เพราะอ้ายมีเยอะ <laughs> ไอ้อยากจะระบายของออกครับ เกือบ30คันวันนี้เหมารถมา โอ้ร้อนมากครับพี่น้อง
ร้อนอะไรครับร้อน อากาศร้อน
อุ้มไว้เยอะจัด
โอ้โห
จะขอก็ซื้อแค่3คัน
ไม่ขาย
เขาก็ไม่ขายให้
เออ
นะถ้าเสียจะเอาคือต้องเอาหมดเลย30คัน
อืม
แต่ตอนนี้ก็เขายังชั่วแล้วปล่อยไป 4-5 คันแล้ว
อืม
นะ อัดคลิปเดียวแล้วไป 4-5 คัน แต่ตอนนี้ก็มาดูสต็อกให้ดูว่าใครที่กำลังมองหารถกระบะเกียร์ออโต้และที่สำคัญ
ครับ อืม
นะ
นี่ HS นี่ ZS
ไม่เน้นแบรนด์
อ่า
เน้นปีใหม่ไม่น้อย
ครับ
นี่ตอบโจทย์ครับ
ครับ
นะชัดเจนตรงไปตรงมานี่คือบริษัทรถเช่านำเที่ยว นะ ของประเทศไทยบริษัทอะไรต้องเอาชื่อไหม
<laughs> ไม่รู้ พี่ก็จำไม่ได้เหมือนกัน
<laughs> ใช่ถ้าถามมาก็จะตอบไปนั่นแหละ
พี่ก็จำไม่ได้เหมือนกัน
นะเอาเดี๋ยวรีวิวข้างในเดี๋ยวค่อยเป็นรายคันแต่ละคันเอา
ครับ
นะนี่เป็นกระบะ MG
อืม
หรือรถเก๋ง MG ราคาต่างจากป้ายแดงคือ 50%
ครับ
นะคุ้มไม่คุ้มให้พี่น้อง FC ตัดสินใจนะคอมเมนต์เขาได้เต็มที่นะบางคนว่าไอ้แถมรถสไลด์ด้วยนะ1 ปีหรือตลอดชีพ <laughs> ไอ้นี่มันรถขวัญใจรถสไลด์นะไอ้ผมใช้อยู่ใช้ดีนะไอ้นะผมบ่มักเลยรุ่นนี้ไอ้คนข้างบ้านใช้อยู่นะพังตลอดนะขึ้นโนนไม่ไหวนะลงโนนเบรกไม่อยู่
อืม แบบมีปัญหา
แบตมีปัญหาต้องเข้าศูนย์นะครับต่างจังหวัดหาที่ซ่อมไม่ได้
อืม
โอ้ยเว้าไปสารพัดสารเพ
อืม มันแล้วแต่แนวคนสิเว้า
เบรกขัดคลัตช์สะดุดเกียร์แตก <laughs> เครื่องระเบิดไฟไหม้ <laughs> เว้าไปโดนอีก
โอ้ย
นะอู้ถ้าถึงขนาดนี้ก็เกินไปครับพี่น้อง เดี๋ยวบริษัทเขาจะอยู่ไม่ได้นะ
อืม
โอเคไหม นะอ้าวนะสนใจติดต่อครับฝากไลค์ฝากแชร์นะชอบไม่ชอบไม่เป็นไรขอแค่ไม่ชอบรถแต่ชอบอ้ายรับชมคลิปอย่างมีความสุขรับชมคลิปอย่างสนุกสนานได้สาระความรู้ เล็กน้อย <laughs> ช่วงนี้ลูกค้าด่าเขาเยอะว่าไม่ค่อยได้สาระเลย
ไม่ได้สาระเลยพี่ เออ
นะแล้วก็มี FC ไปตอบกลับว่าเน้นถ้าคุณอยากได้สาระแนะนำให้ไปดูช่องธรรมะหรือว่าสาระเรื่องการซ่อมรถ
ครับ
<laughs> เพราะว่านโยบายของนะช่องเกษมรถซิ่งเน้นหา รับชมคลิปอย่างมีความสุข
เออ
ชอบแล้วค่อยซื้อโอเคไหม
ครับ
ต้องสนุกสนานไปด้วย
เออ ครับ
อย่าเครียดมากชีวิตไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นไมเกรนตาย <laughs> อ้าวฟรีดาวน์ฟรีกลางฟรีจัดฟรีโอนออกรถ0 บาทผ่อนเริ่มต้น 5,000 ลดราคา 50% รถเช่าปิดกิจการลงเหมายกเข่ง
อืม
ฝูง MG นี่มันศูนย์ MG แชร์ไปวัยรุ่นแก้ว นี่ก็แม่นวะเนี่ย